ติ๊กโพสต์ภาพสุนัขแท็กหาหนุ่มศรราม พร้อมคำถามที่ทำให้หลายคนอึ้ง หลังจากที่หนุ่มศรรามประกาศหย่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วกับภรรยาสาวติ๊ก โดยเมื่อวันที่ 3 กันยายนนั้นทางด้านของหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ภาพใบหย่าพร้อมกับข้อความระบุว่า เนื่องจากในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือด้านต่างๆกับคุณติ๊ก ช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง ไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกนั้นไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะสถานภาพของเราทั้งสองได้หย่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอยู่อาศัยที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของน้องวีจิตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารเท่านั้น โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของอดีตภรรยา ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมกับแท็กหาหนุ่มศรราม เป็นภาพของสุนัขแม่ลูก2ตัว โดยโพสต์ข้อความระบุว่า อิจฉาหมา หมามันยังรักลูก แล้วจุดจุดจุดล่ะ ไม่รู้ว่าสาวติ๊กต้องการสื่ออะไรกันแน่นะคะ ทางด้านคอมเมนต์ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ทำตัวเองทั้งนั้น สร้างหนี้เก่งเหมือนคนไม่เคยมีตังค์ บางก็บอกว่าเข้าใจคุณติ๊กนะคะ เพื่อนเราแต่งงานเลี้ยงลูก ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเลย สามีไม่ได้ให้เงินเดือนเป็นเรื่องเป็นราว เงินจะช่วยเหลือทางบ้านตัวเอง ก็ต้องหยิบยืมเพื่อนๆประจำ แล้วค่อยๆต่อจิกๆ จากเงินค่ากับข้าวค่าไฟ ค่าจุกจิกในบ้านมาคืนเพื่อน บางทีชีวิตไม่ได้ง่ายเหมือนในละครค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สู้ๆ บางก็มาถามว่าพี่หนุ่มไม่ให้เจอน้องวีจิเหรอคะ แม่ลูกความสัมพันธ์และสายใยมีมากกว่าคนอื่น คิดว่าคุณติ๊กคงคิดถึงลูกมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ